อ่ะ feedback ซีรีส์เป็นยังไงบ้างใกล้แล้ว
ครับผม ใกล้เลยครับ
หมายถึงว่าหมายถึงว่า
ใกล้จบ ใกล้จบ
ครับผมก็ EP 9 แล้วใกล้แล้วอย่างที่พี่พูดจริงครับใกล้ใกล้จบแล้วอีก 3 EP ครับ
อ่า
ก็เสาร์หน้าก็
ก็
EP ที่10ครับผมก็เหลืออีก3 EP ที่บอกเหมือนกัน
พูดไปแล้ว
พูดสอง
ครับผม
อ่า
เขาเรียกว่าเนื้อเรื่องก็ผ่านช่วงเขาเรียกว่า มีหลายหลากหลายอารมณ์มา
เปิดใจกันไปแล้วเปิดใจกันไปแล้วครับ
แบบเพราะฉะนั้นเหลืออีก 3 ตอนผมว่าก็ยังมีอีกหลายมุมที่ทั้งกาชีเอ้ยอาชิแล้วก็การันยังไม่ได้ explore กันก็เหลืออยากฝากทุกคนติดตามครับ
หลายคนบอกว่าพี่เตอึดอัดไหมดูพูดไม่ค่อยเยอะในเรื่องดูแบบว่าปัจจะพูดได้แต่คือต้องแบบหลอกเท่านั้น
พูดน้อยเป็น
ไม่นะครับ
อืมอ๋อนี่สมมติเนี่ยอาไปอาชีอยู่เหรอ
การันครับ
เอากระดานนะเป็นไงมันอึดอัดไหมหรือว่ามันยังไง
ไม่ได้แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะมันก็ต้องทำ energy ให้มันแบบ มันนิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึก
อะไรนะครับ เป็นตัวตนของเราตอนเด็กๆครับ
แต่ไป
จริงๆมันยากนะมันจะต้องแบบว่าเล่นสิ่งที่มันตรงข้ามกับเราเลย
ไม่ตรงข้ามครับเราเป็นอย่างนั้นตอนเด็ก
นิวมีอะไรจะเสริมไหมพี่ว่านิวต้องเสริมแล้วล่ะตรงนี้ล่ะ
แต่ตอนนี้เราไม่ได้เป็นแล้วนะ
นิวของนิวตรงข้ามเลยว่าตัวเองจริงๆแล้วจะเป็นคนแบบขี้เล่นแล้วแบบอยู่ไม่นิ่ง
alert
alert อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอาชีเขาจะเป็นคนที่เหมือนแบบ
ๆขี้กลัวขี้โลภไม่มั่นใจใน
ขี้กลัวขี้อยู่
เอาจะดู
ตัวเอง
ไม่กล้าทำ
ตัวเล็กตัวน้อย
อะไรอย่างเงี้ยครับ
นู่นไม่กล้าทำนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปหมดเลย
ใช่
เกรงใจคนนู้นคนนี้อะไรไม่กล้าทำไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแบบก็คือแบบรู้สึกว่าค่อนข้างจะตรงข้ามตัวเองครับผมก็เลยยากหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆบทมันนิ่งมากแล้วพอเจอหน้ากันมันมีขำไหมหรือว่ามีหลุดไหม
มีตลอดนี่เขาจะขำตลอดว่าเหมือนว่า
ใครขำไม่เห็นใครขำเลย
ไม่ขำเขาไม่เคยใช่ก็
ทำเล่นเรื่องเดียวกันไหมอ่ะพี่เริ่มงงแล้วเนี่ยพี่พลาดหมูไม่ถูก
แต่ว่าเวลาเตบอกว่าเวลาเห็นนิวเล่นตัวเล็กตัวน้อยคือหมั่นไส้ทุกรอบเลย
ใช่ครับเขาจริตจะก้านเยอะครับ
ไม่เคยเล่นตัวเล็กครับไม่เคย
แบบมีจริตมีอะไรแบบนี้
จริตจะก้านเยอะ
ก็ถือว่า
มันเหมือนเขาสะสมเลเวลการเล่นตัวเล็กตัวน้อยมาตั้งแต่สมัยอ่าน เอาจริงอันนี้เล็กน้อยสุดปะ
ไม่ได้เล่นตัวเล็กตัวน้อยครับ
ตั้งแต่เรื่องอะไรนะ ตั้งแต่เรื่องอาปูพี่ก้าว
มันเป็น character ไม่ได้แบบทำตัวเล็กตัวน้อย
นั่นก็จะเป็นมีความแบบ นะครับ
เตรียมเตรียม
ตอนเล่นกับดีเอิร์ธก็เหมือนจะแต่นั้นก็ไม่เล็กน้อยมาก
มันเป็น character มันไม่ได้ตัวเล็กตัวน้อย ไม่ได้ตัวเล็กน้อย
ยังไงต่อดีวะ แล้วเป็นไงบ้าง feedback ไปถึงเราเป็นยังไงบ้างเพราะหลายคน
อีกนิดนึงตีกันแล้วนะ
ดีนะครับ
รู้สึกว่าเชื่อว่าเราสองคนละครได้
ดีครับเพราะว่า จริงๆเหมือนเทรนด์ทวิตเตอร์หรืออะไรเงี้ยก็ขึ้นเทรนด์ X ก็ขึ้นอยู่ตลอดครับแล้วก็ เหมือนยอดจำนวนทวีตก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับตามจำนวนตอนครับผม
แล้วเราอ่านที่แบบทุกคนเขาเรียกว่า ดูเหมือนกันแต่ละคนก็ได้อะไรจากซีรีส์ของเราแล้วก็ได้ตีความ ในมุมมองที่เขามองซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมาก
ใช่ เพราะในซีรีส์จริงๆแล้วแอบแฝงอะไรหลายๆอย่างเหมือนว่าทั้งการตีความทั้ง
ใช่
symbolic อะไรบางอย่างอะไรเงี้ยคือแบบแอบใส่อยู่เรื่อยๆเลยคือผู้กำกับพี่เอ็กซ์เนี่ยเขาแบบใส่ไว้ทั้งหมดแล้วก็มีหลายๆคนที่แบบดูแล้วก็แบบมาตีความตรงนั้นแบบซึ่งแบบตรงกับที่เขาต้องการอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่แบบ
ใช่
คน เหมือนว่าดูแล้วก็จะมีความแบบสนุกมากขึ้นได้แบบ ใช้อีกมุมมองหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
นอกจากสองคนที่ต้องเข้าฉากกันเรามีหลุดขำกับคนอื่นไหมเพราะอย่างพี่ปานเอยอย่างล็อกอย่างแจงเอยเป็นยังไงบ้าง
โอ้สนุกครับ พี่ปาน
มีนะเวลาซีนที่ถ่ายรวมกันเยอะๆอย่างเงี้ยมันจะวุ่นวายมากเพราะว่าคือ
น่ารักมาก
energy ทุกคนอ่ะเขาเรียกว่าเป็น energy คล้ายๆกันนะครับเหมือนแบบ
ออฟฟิศจริง
คือเป็นออฟฟิศจริงๆแล้วก็ยิ่งเวลาตอนพักอ่ะเราคุยเล่นกันตลอดพอมาอยู่ในซีนอย่างเงี้ยบางทีมันก็ติดว่าแบบเหมือนแบบพอเราสนิทกันอย่างพี่ปานเขาจะร่วมแก๊งด้วยครับมีอาเตนิวซิงแจนพี่ปาน5คนมันก็เหมือน energy มันแบบมันเหมือนจะแซวจะอะไรกันตลอดเวลามันแบบมันก็สนุกแต่มันก็จะใช้แรงเยอะนิดนึงคือถ้านอนไปไม่พอเนี่ยก็คือจะหมดแรงง่ายๆ
ภาพพี่ปานเปลี่ยนไปมาสำหรับพอได้ร่วมงานจบแล้วพูดได้เลยวันนี้พี่ปานไม่อยู่
เพราะผมเปลี่ยนไปเลย
ยังไงบ้างแต่ต้องลองเสียงแบบว่าด่าผู้หญิง
ไม่คือผม
ด่าผู้ชายด่าผู้ชาย
เอาด่าผู้ชาย
คือรู้สึกว่าตอนแรกคือ นับถือแล้วก็เคารพท่าน
โอ้โห
ตอนแรกเขานับถือแล้วก็เคารพ
ใช่ครับแต่ตอนนี้คือเลื่อมใสครับ
ตอนนี้อ่ะ ยังไงบ้างเขามาเผยแพร่ศาสนาเหรอคะลูก
ใช่เขาแบบมาแบบสอนนู่นสอนนี่ผม
ไม่อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนี่พูดจริง
จริงๆ
ใช่เพราะอย่างที่บอกไปที่นิวชอบให้สัมภาษณ์บ่อยก็คือนิวจะชอบแบบเหมือนเขาเป็นเด็กที่สงสัยครับเขาก็จะชอบแบบ
ใช่
เอาเขาเรียกว่าคำถามเชิงแบบลองของนะครับทดลองระบบอะไปลองกับพี่ปานแล้วพี่ปานก็ดัน
สามารถตอบได้ดี
สามารถตอบได้ดีในทุกๆข้อเพราะฉะนั้นนิวก็เลยเหมือนตอนนี้ในบัตรประชาชนเหมือนจะเขียนว่าศาสนาปานธนพร
รู้สึกว่า อ่ะ
ก็เรื่องใส่ไปแล้ว
คือ ครับ
แล้วอย่างพี่เตได้มีการต่อปากต่อคำนะเพราะพี่ปานเขาค่อนข้างเรื่องของ
ไม่ผมจะไม่ค่อยก็คือจะแบบ
ตลอดเวลา
แต่น่ารักคือเราเป็นคนที่แบบเหมือนจะชอบแซวชอบอะไรคือพี่ปานเขาจะมีความรู้เลยมาแชร์เยอะไงครับแต่เขาจะไม่ได้สอนแบบแนวแบบเรียบร้อยจะมีความแบบเหมือน feel ที่รับมือกับเด็กรุ่นใหม่ได้ดีอะไรเงี้ย
คือมันมีหลาย topic มากคือมีทั้ง topic เกี่ยวกับ
เยอะมากจริงๆธรรมะอาหารการกินการใช้ชีวิตการร้องเพลงแบบโอ้เยอะมากๆ
การใช้ชีวิต แล้วก็การร้องเพลงคือแบบยิ่งแบบที่ชอบร้องเพลงไงก็จะแบบถามเทคนิคนู่นเทคนิคนี่
ซึมซับมา
โทษนะฉันนะไม่ได้ถามเลยคนที่ถามมี2คนครับ
ใช่
ใคร
คือซิงกับนิวนิวเนี่ยถามเยอะ ซิงจะถามเยอะที่สุดคือพี่ปานจนแบบเหมือนแอบหลอกถามครับช่วง
เราถามว่า
ก็คือเพราะปกติพี่ปานเขาเอ้ย
เขาเป็นครูสอนเหมือนกันใช่ไหม
แบบครูเขามีวิชานะแต่นี่คือแค่ตอนนั่งรอซิงก็ถามมาให้สอนให้
ใช่เขาเป็นคอรัสอ่ะ
ถามชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยดูดวิชาเข้ามา
ไปเรื่อยๆใช่ครับจากสอนธรรมดาจนถึงสอนร้องไทยเดิมก็มีพี่ให้พี่ปานเอื้อนไทยเดิมให้ฟังอะไรเงี้ยก็ สนุกเลยครับเป็นกองถ่ายที่สนุกมากๆกองหนึ่งครับ
เพราะหลายคนเอาเวอร์ชันเราไปเปรียบเทียบกับเวอร์ชันญี่ปุ่นคือบอกว่าค่อนข้างที่จะทำแบบว่าซีนคือเหมือนกันหมดเลยรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกว่าทำเป๊ะตามที่
จริงๆของเราอะครับมันเป็นอย่างที่แบบบอกตั้งแต่แรกมันเป็นเขาเรียกมังงะ adaptation คือทางซีรีส์ของญี่ปุ่นเขาก็ adapt มาจากมังงะเหมือนกันมันก็จะมีจุดสำคัญบางจุดที่มันเป็น key ของเรื่องจริงที่มันต้องมีเหมือนกัน
ที่ต้องมี
ที่มันชนเหมือนกัน
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันคงเหมือนไม่ได้เพราะว่าต่างคนต่าง adapt มาในแบบของตัวเองแต่ซีนที่
ก็คือมันมีวิธีในการเล่าของในแต่ละประเทศคือมันแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ ใช่ด้วย nature ของประเทศก็ไม่เหมือนกันแต่ว่า
ด้วย point ด้วยซีนอะไรเงี้ยคล้ายๆ
บางทีอ่ะเขาเรียกว่า ซีนสำคัญหรือจุดสำคัญที่ต้องเก็บไว้ก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เราก็จะดูว่าตรงไหนเนี่ยที่ควรจะมีเหมือนกันหรือตรงไหนที่ควรจะไม่ควรจะ adapt ให้เป็นแบบของเรามากๆเลย
อันนี้ก็เหลืออีก3
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างอีก3 EP มันจะขนาดไหนมันจะได้รักกันไหมหรือว่าต้องลาออก
ก็ผ่านการแบบโอ้แอบชอบผ่านการ ตอนนี้ก็แอบชอบกันจนบอกชอบไปแล้วมาอยู่ด้วยกันแล้ว
บอกชอบไปแล้ว
เขาจะไปทำงาน
วันนี้ก็เหลือ
ก็
ที่
แต่ความหวานไหมอะเหลือแต่ความหวานเลยไหนเหลืออีก3
เนี่ยแหละครับ อะไรนะครับ
มันจะหวานแค่ไหนมันเพราะว่าแค่ใกล้กันก็กรี๊ดแล้ว
EP เพราะว่า
อย่างตอนนี้เตคือคลั่งรักสุดๆหลังจากนี้มันจะคลั่งรักสุดๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออเพราะเขาจะไปทำงานนะเขาจะรับมอบหมาย
ก็คือตัวละครอุ้ย
ตัวละครเนาะตัวละคร
ตัวละครการันก็เขาก็เลยเขารักของเขามานานเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาแบบเหมือนแบบ ผมว่าเขามีความสุขเป็นพิเศษเพราะว่าเขา
เหมือนความฝันของเขาเป็นจริง
ใช่อะไรอย่างนั้นอ่ะใช่ แล้วผมหลายๆคนอย่างพวกซิงพวกแจนชอบถามว่าพี่ว่ามันจะคลั่งไปอีกนานขนาดไหนแต่ผมรู้สึกว่าตัวละครเนี้ยอาจจะโอเค
อ่า
คือผมว่าเขาเป็นคนสม่ำเสมอเขาคงไม่ใช่เป็นคนแบบโอ้ยแบบ เขาเป็นคนชอบทำให้คนอื่นอยู่แล้วเป็นทุนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งคนที่เขารักมากเขาก็จะทำให้ผมว่าเขาจะเป็นอย่างเงี้ยของเขาไปแหละการันคงไม่แบบ
และอาชีจะได้ข้างรักเขาบ้างไหมเราชอบพูดคนเดียว
อาชี อาชีผมว่าก็คือเหมือน feel แบบมันเริ่มจากศูนย์ไงเพราะว่าเราไม่รู้มาก่อนแล้วก็ค่อยๆแบบเฮ้ยเริ่มรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆเริ่มรู้ว่าเอ้ยความรักมันคืออะไรเพราะว่าอาชีคือตั้งแต่แรกมาคือไม่รู้เลยว่าความรักคืออะไรตั้งแต่อยู่จนเด็กมาไม่เคยมีไม่เคยคบใครเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าอาชีอาจจะแบบรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็น่าจะแบบ ระดับความคลั่งรักอาจจะแบบไม่ได้คลั่งมากแต่แบบรู้สึกว่ารู้สึกดีรู้สึกชอบกันมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในสาม EP สุดท้ายมันจะมีเวอร์ชันข้างรักของอาชีบ้างไหม
มีไหมอะครับจริงๆก็
อะไรอ่ะ
อะไรครับ
เป็นอะไรอ่ะขยับขา
เอาไม่มีอะไรครับผม
อ่ะเอาใหม่อ่ะ take ใหม่อ่ะในเวอร์ชันอีก3 EP ที่เหลืออาชีจะมีข้างรักไหม
มันก็จะมีแบบเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ว่าแบบมีปัญหาหรือมี เขาเรียกว่าเป็นมันการที่แบบคนเรามันเหมือนคบกันตัดสินใจจะคุยกันแล้วเงี้ยมันก็จะแบบมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เป็นหลายๆมุมอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นเล่าในเรื่องแนวนั้นมากกว่า
อ่า การันเขาอาชีก็จะข้างรักการันเมื่อไหร่
การหายใจนานเมื่อกี้ไปด้วยนะครับ
เออ อาชีเขาจะข้างรักการันเมื่อไหร่
ไม่บอกไม่ได้สิเดี๋ยวต้องรอดูเอง3 EP เองอดใจไหวแหละเนอะ
อ่ะกั้นนานไปแล้วนะเมื่อกี้ผมมาแล้วนะ กั้นนานไปใช่ไหม
กันจริงเหรอ
กันจริง
กลัวไงเราลุ้นไง
กลัวกลัวหลุด
ก็แบ่งก็แค่200,000คนละแสนเองพี่แจ๊คเป็นคนชอบหาแสน
ใช่
เออ ถ้าหลุดออกมา200,000ก็เนี่ยคนละครึ่ง อ่ะฝากติดตามอีก3 EP ที่เหลือ
ครับผม
ครับก็
ก็
ฝากติดตามด้วยนะครับกับ Cherry Magic นะครับเหลืออีก3 EP นะครับก็สามารถชมได้นะครับทุกวันเสาร์นะครับเวลา 2 ทุ่มครึ่งครับทางช่อง GMM 25 ครับหรือว่าสามารถดูย้อนหลังได้นะครับทางวิวนะครับผมเวลา 4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปหรือว่าถ้าเกิดจะไปดูในวิวเนี่ยก็จะมีแบบพวกตอนย้อนหลังทั้งหมดเลยตั้งแต่
ใช่ครับ
EP 1 นะครับจนถึง EP 9
ใช่ และที่สำคัญคืออาจจะมีแบบเขาเรียกว่าตัวเต็มเพราะบางทีเนี่ย on
ใน Channel เนี่ย
ในทีปกติไม่ได้หมดอะไรไม่ได้ครบก็อาจจะแบบไป on ตัวเต็มได้ใน VIU ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับบางคนดูแบบสดไปแล้วเนี่ยก็อาจจะมาดูเก็บรายละเอียดย้อนหลังด้วยกันก็ได้เพื่อแบบเก็บ
ครับ ใช่
detail ของซีรีส์ให้มากขึ้นนะครับ
ครับ
ฝากด้วยนะครับ Cherry Magic ครับผม
ครับ ได้เรื่องงานนะวันเนี้ย
ได้
ตกลงชื่อเป็นยอยักษ์ชื่ออะไร มันคืออะไรเออมันคือมาจากไหนอะ
มันมีคนโพสต์ไงแล้วแบบ
ชื่อหยุดอย่างเงี้ย
<laughs> ชื่อ